ท่านผู้ชมคะไปในเรื่องของการสวดมนต์หน่อยสำหรับเรื่องของวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการจัดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะเป็นการประกวดประเภททีม 5 คนค่ะแล้วก็มีการประกวดบรรยายธรรมประจำปี 2566 ด้วยค่ะ โดยนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการท่านเปิดกิจกรรมการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประเภททีม 5 คนและประกวดบรรยายธรรมจัดขึ้นที่วัดบางด้วนนอกตำบลบางด้วนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งการประกวดแข่งขันเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ระดับนะคะก็คือระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาค่ะซึ่งผู้ที่ได้รับคัดเลือกเนี่ยจะเป็นตัวแทนของจังหวัดนะคะในการประกวดในระดับภาคต่อไปค่ะ ซึ่งทั้งนี้กรมการศาสนานั้นได้เห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงพระพุทธศาสนาสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำในรูปแบบที่ถูกต้องฝึกฝนทักษะการพูดต่อสาธารณชนฝึกปฏิบัติมารยาทไทยในศาสนพิธีพร้อมทั้งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมโดยหวังที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนนั้นมีจิตใจที่ยึดมั่นอยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาและส่งเสริมให้เยาวชนของชาติได้สวดมนต์ไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยรวมทั้งเป็นการกล่อมเกลาพัฒนาจิตใจของเยาวชนค่ะ ส่วนทางด้านจังหวัดชลบุรีนะคะนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระโสพลคณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชลบุรีธรรมยุทธเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จัดกิจกรรมโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระนั่นเองค่ะ โดยจัดขึ้นที่วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้ทำบุญสมาทานศีลฟังพระธรรมเทศนาเจริญจิตภาวนาถวายสังฆทานนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดแต่ความสงบสุขร่มเย็นนะคะเกิดความสุขแก่ตนเองแก่สังคมและแก่ประเทศชาติต่อไปค่ะ